คำว่าเมาภาษาอังกฤษมีคำว่าอะไรบ้างครับคุณพี่
Drunk
เฮ้ยเลิศอ่ะ
เฮ้ย
ที่สุดเออ
เมื่อก่อนเมาบ่อย
เอามีคำอะไรอีก
ได้คำเดียวครับ
ได้คำเดียวโอเคเดี๋ยวสอนให้ฟัง drunk คือเมาแบบทั่วไป
เก่ง
อ่ะถ้าเมาแบบกลุ่มๆแบบว่าดื่มไปนิดนึงใช้คำว่าก็ตาม tipsy
Tipsy
มันน่าจะประมาณไหนฮะ
นิดนิดหน่อยๆไม่เป็นไร
<laughs> hammered
Hammered
ถูกต้อง hammer แปลว่าค้อนเหมือนโดนค้อนตีหน้าประมาณไหนฮะ
เวลา
ประมาณนี้
<laughs>
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร
ถ้ามาแบบหัวร้านนะเขาใช้คำว่า wasted
Wasted.
อ๋อพูดว่า I'm wasted
I'm wasted.
หน้าประมาณไหนฮะเมาแบบ <laughs> คำนี้คือว่า
มีเมากว่านี้เหรอ
เมากว่านี้อีกคือจริงจริงมากกว่านี้อีกและเมาสุดท้ายคือพูดตาม
มีเมากว่านี้
dead drunk
Dead drunk.
dead แปลว่าตาย
อ๋อเดี๋ยวตาย
drunk ก็คือเมา
Dead drunk
dead drunk
อันนี้คือเมา
เมาแบบเหมือนตาย
แบบสุดๆ
เหมือนตายเลย